เรารู้สึกว่ามัน burn ไขมันได้ดีขึ้น กระชับสัดส่วนเห็นได้ในครั้งแรกที่ทำค่ะพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ได้ไปใช้บริการที่ MeriCare Clinic นะคะ ลองไป test ดูว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง แต่ก่อนที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้มีการเจ็บปวดเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ ได้ไปทดลองใช้ทรีทเมนต์ของตัวของถุงมือไฟฟ้าค่ะทำทรีทเมนต์บริเวณหน้าท้องนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้เห็นผลในครั้งแรกที่ทำเลยก็คือหน้าท้องกระชับขึ้น ค่อนข้างจะเหมือนกับเราได้ไปออกกำลังกายซิทอัพโดยที่ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะคะ การทรีทเมนต์นวด การฝังเข็มค่ะ การใช้ถุงมือไฟฟ้านะคะ มีอบตัวด้วยผ้าห่มอินฟราเรดค่ะ เรารู้สึกว่ามัน burn ไขมันได้ดีขึ้น กระชับสัดส่วนเห็นได้ในครั้งแรกที่ทำค่ะ พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ไปทดลองตรวจสุขภาพ คุณหมอก็จะมีการแนะนำการดูแลสุขภาพที่เฉพาะกับตัวคุณ เอามาลอง MeriCare เนี่ยคุณจะประทับใจในครั้งแรกที่มาใช้บริการค่ะ